เอาแล้วใส่เลยครับแล้วเวลา
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไก่
วันอะไรเนี่ย
ไอออฟ
จิ้ม
ไอออฟเกือบเปิดแล้ว
ไอ้ออฟ มึงไม่ตวงก่อนเหรอ
ตวงอะไร
ตัวทำเหี้ยอะไรทำกับข้าวเนี่ย
เออ
ตัวมันจะอร่อยไหม
เนี่ย สาหร่ายเนี่ยใส่มาทำไม
เดี๋ยวมึงก็ชิมอยู่ดีแหละ
ผัดผักหรือผัดสาหร่ายฮะ
พี่อ้วนตวงก่อนครับ
ฮะ
ตวงก่อน
ตวงอะไร
ตวงของเนี่ยเดี๋ยวมันเค็มไป
เทออกตวงเดี๋ยวเทออกมาตวงใหม่
โอ้ย
มันเค็มเหรอ
วันนี้
มันเค็มมันก็ใส่ข้าวเยอะๆยากเที่ยอะไร
มันบี้ผักบี้หมดแล้ว
ลืมไปหมดแล้ว
เออเดี๋ยวจะคนกันไปไหนผักมันยังไม่รู้เลยว่ามันร้อนหรือเปล่า
ผักมันบี้อะ
เออให้มันรู้สึกว่ามันร้อนมากมันจะได้สลบสลบนะ
จะคนกันไปไหน
เอาฝาปิดสุดพ่อกูผัดเสร็จเอาฝามาปิด
ไม่โกไม่มีสูตรนะไม่
มึงไปว่าเขาหรอกของเขาใหญ่กว่ามึงดูดิ
อะไรใหญ่วะ
นั่นไง
อะไรใหญ่
มึงอยู่ dangerous area นะเนี่ยระวังกระทะมันจะคว่ำมาทางโน้น
เนี่ยมันร้อนแล้วเนี่ย
แดงเจรัส
กูก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าต้องทำให้ชาวค่ายกินด้วย
ไอ้ป๊อปเขาบอกว่าทำเหมือนสูตรพ่อเห็นบอกว่าข้าวขาหมูไม่อร่อย
เอานี่ไหม
เททิ้งครับข้าวขาหมูเนี่ยขายดีเป็นเท
ใช้ได้เลย
เอาผัดเย็นตาโฟ
ทิ้ง เออใส่เอาใส่เลยพี่อ้วน
มา มา เอาเร็วเร็วเร็ว
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
ไม่ลอง ไม่ลองมันจะรู้เหรอ
มึงจับกระทะไว้สักคนสิ
เออเสียวจังเลยเนี่ย
เอาผ้ามาเลย
แป้งโกกีแป้งโกกีหน่อยนึง
โอ้ยกระทะขยับ
เดี๋ยวมันกระเด็นโดน
อันนี้หน่อยนึงไปผสมเลย
แขนอีก ฟิวนี่บวมแรงเลยมั้งเนี่ยบวมทั้งตัวเลย
ไป แล้ว ยัง เหลือไม่ขีดไฟจะได้มีไฟเอาไม่ขีดไฟใส่บานหนึ่ง
นะ
ไอ้พี่อ้วน
อีคนที่ใช้ตะกัว
พี่อ้วน
นานๆอย่างนั้นเลยเนาะ
เอาไปเอาไป
พี่อ้วนใส่เย็นตาโฟด้วยมันเป็นสูตรพิเศษ
เดี๋ยววันหลังทำข้าวผัดใส่เย็นตาโฟให้
โอ้โหอย่ากระแทกแรงสิกระแทกแรงเดี๋ยวมันกระจาย
ไหนตักยังไงตักน้ำตักน้ำตักไงออฟตักน้ำ
ฮะเอ้า นี่
จำส่วน
ออฟใช้ตะหลิวอ่ะตักได้
วิธีตักน้ำเนี่ยมันต้องตักอย่างนี้โคบเข้าไปเนี่ยแล้วก็เทจ๊อกเห็นไหมมันจะไปยากอะไร
ดูคนถือไหวไหมเนี่ยถือ
เนี่ย
ดูได้หวานเนี่ย
หวาน
ดูดิเขาหนีเราไปหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้ว
น้ำมันมา
ว้าว
เอาน้ำมึงใส่
น้ำมันมาเอาหายไปไหน
ต้องเรียกน้ำมึงมันงั้นไม่อร่อยหรือเปล่า
เอามานี่เอาพอแล้วจะใส่ทำไมมากมายน้ำมันยิ่งแพงๆอยู่
เปิดไฟเร่งไฟเอาแรงๆเลย
อุ้ย
มึงซื้อมาน้อยใช่ไหมล่ะ
แรงๆเลย
แรงไปเปล่าแรงไปไหม
น้ำมันนะ
ใส่
เรียบร้อย
งกมาก
ไปใส่ไปใส่
กระเทียมเจียว
อ้าวทำไมใส่ซะเยอะแล้วมันเผ็ดรู้ไหมน่ะ
อาเจียวเลยเจียวเลยอ่ะคนคน
แล้วไงมึง
ผัก
หน้า
คนก่อนก่อน
อย่างนี้ละกันวันที่เหลือให้ชาวค่าปฏิบัติโครงการแล้ว
เดี๋ยว
รับประกันว่า
เอาให้หอมผัด
เออ
แหม
ให้หอม
หอมเจียว
ไอ้บอก
เอาผัดเลยผัดเลยใส่เลย
เดี๋ยว น้ำมันมันน้อยไป
ใส่เลยใส่เลย
โดนกูไอ้ห่าเลย
เมื่อกี้มึงว่ามากนะอีดอก
มาพากระเทมา
อะไรอีดอกเมื่อกี้
เออ
ไปเนี่ยโอ้จะไม่จูกู
ไป มา
โอ๊ยนะมึง
อยู่แล้ว กูหนีไม่ได้เลยเตาแก๊สสองอัน
พี่โอตา
เนี่ยมึงจะตักอะไรกันมั่วกันจัง คนละทางเลยสิไอ้นี่การใหญ่จังเลย
มีทั้งสามอันน่ะ
มันจะตักได้เนี่ย
เอา
เอาน้ำซุปมา
ใส่เข้าไป
ใส่แครอทให้ด้วยดูดิ
ยังไม่มีความร้อนเลยแต่ไม่อีกเจ๊
เดี๋ยว
เชฟหมี
เนี่ย
ไม่เอาสาหร่าย
เชฟหมีเชฟหมี
นี่เธอใครเนี่ย
มา
เอ้ย
มีสาหร่ายด้วย
นี่มันสายหายหรือมันถุงดำเนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่ยุไปด้วยใส่ยุไป ใส่ขนมมะพร้าวไหม
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใส่แม่งทุกอย่าง
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เหมือนเคยพูด
อะไรอ่ะมึง
ใส่นี้ด้วยเพิ่มรสชาติมันจะไปยากอะไร
ใครไม่เห็น
เออ ตกหัวเข่า
เดี๋ยวนี่เธอไปเอาหนวดออกตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยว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 
ฮ่าพี่โอโกนหนวดแล้วฮ่า
เดี๋ยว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 
น้ำมันหอยไหม
จิม
เออมันจะไปยากอะไรโคตร